ซ้ายขวาลงหน่อยครับซ้ายขวา
อะไร เอาเลยครับพร้อมนะครับโทษนะครับโอ้โห รบกวนนิดนะครับรบกวน โอเคโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย เฮ้ย โบกมือหน่อยครับเดี๋ยวด้านหลังครับด้วยครับด้านหลัง ด้านหลังครับโอเคเดี๋ยวผมหลบให้ครับอ่ะซ้ายขวาหลบเข้าไปอีกนิดนึงครับ เสื้อชมพูครับน้องเสื้อชมพู โอเคโบกมือหน่อยครับโบกมือ เย้ เดี๋ยวหนึ่งสองสามเฮทีหนึ่งนะครับแสดงความมุ่งมั่นและพละกำลังที่เรามีอยู่หนึ่งสองสามเฮ้ ดีมากได้ไหมครับขออีกทีครับ ขออีกทีนะครับ ขอมาภาพนิ่งภาพหนึ่งครับยิ้มครับยิ้มครับ ยิ้มครับคนที่ตัวเล็กขย่งหน่อยครับ โอเค ภาพเคลื่อนไหวนะครับ โอเคทุกอย่างพร้อมนะครับเอาเอาขอเฮทีหนึ่งโอเคเฮทีหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามเฮ ไม่มีเสียงเลยครับหนึ่งสองสาม ดีมากครับผม เอาละครับตอนนี้ได้ภาพแล้วนะครับซีนต่อไปคือผู้บริหารปล่อยตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมีแต่นะครับผมเขาเรียกว่าแต่หรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่ามีแต่ครับเดี๋ยวเชิญผู้บริหารทั้งสองมา พี่ชายครับ เดี๋ยวผมนับห้าสี่สามสองหนึ่งพี่บีบใส่หน้าผมเลยครับล้อเล่นครับ โอเคนะครับล้อเล่นนะครับ พอห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับ โอเคพร้อมนะ พร้อมกันทุกคน ฟังสัญญาณนะครับ เราจะเข้าสู่การวิ่งนะครับวันนี้ห้ากิโลสองรอบสวนแห่งนี้ครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง การไฟฟ้านครหลวง present Human Run สองพันสิบห้า
ขอบคุณครับ